สวัสดีครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็นยาหม่องสมุนไพร บรรเทานวดบรรเทาเจ็บปวดแล้วก็ครีมสระผมนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์จากใบกระท่อมนะครับในการ ดูแลการผลิตของหลวงพี่อำพลนะครับ ที่เป็นพระหมอนวดนะครับที่มาอยู่ที่วัดอัมพุนะครับ ท่านก็นำใบกระท่อมที่ปลูกในพื้นที่ของวัดนะครับ มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ ของทางวัดนะครับเพื่อจ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟของทางวัดนะครับ สิ่งหนึ่งที่ น่าสนใจก็คือสิ่งเหล่านี้นะครับ ได้นำมาใช้จ่ายภายในวัดนะครับเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับก็จะใช้ยัน ทำน้ำมนต์ ครีมเนี่ยมีครีมณเมตตาด้วยนะครับที่นี่นะครับ นี่ ยันทำน้ำมนต์เนี่ย อันนี้คือราคาของผลิตภัณฑ์ที่นี่นะครับ มีต้นทุนในการผลิตของทางวัดเองนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ย ทางวัดก็จะนำรายได้ส่วนนี้นะครับ ไปจ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับ ผมก็มาประชาสัมพันธ์ให้ที่วัดนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ วัดออกเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับชื่อเหรียญรุ่น เก้ามหามงคลนะครับก็สามารถมา ร่วมบูชาทำบุญนะครับตอนนี้ทางวัดมีโครงการที่จะจัดสร้างอาคารอเนกประสงค์นะครับอันนี้เป็นเหรียญ เก้าเหรียญมหามงคลนะครับอย่างที่เห็นนี่นะครับผ่านพิธีปลุกเสกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับหลวงพี่อำพลถึงผลิตภัณฑ์ที่นี่นะครับก่อนที่จะมานวดนะครับ กราบนมัสการครับหลวงพี่
อ้าวเจริญพร
สมุนไพรสมุนไพรของทางวัดมีอะไรบ้างครับความเป็นมาก่อนก่อน
ความเป็นมาก็คือเราปลูกต้นกระท่อมไว้เยอะ ตอนนี้กระท่อมอ่ะที่โรงงานเขาจะรับซื้อไปเนี่ยเขาก็ยังไม่รับ อันนี้เราก็เลยเอาใบแก่ๆที่มาเนี่ยก็มาทำผลิตภัณฑ์ในวัด
ครับ
เช่นยาหม่อง
ครับ
น้ำมันเขียว
ครับ
ขึ้นมา อันนี้น้ำมันเขียวใบกระท่อมเนี่ยของเราเนี่ยหอมเย็นชื่นใจ
ครับ
อ่า แก้ปวดลงปวดเมื่อยตามร่างกาย
ครับ
เย็น
ครับ
แล้วก็หอมด้วย
ครับ
อ่า คิดว่าไม่แพ้ของยี่ห้ออื่น
ครับ
ครับ แล้วก็จะมียาหม่อง ยาหม่องเนี่ยครับ ก็เอาน้ำมันพริก มาทำยาหม่อง
น้ำมันพริกหลวงพี่เคี่ยวเองเหรอ
ครับ
อ่า
แล้วก็เอาพริกไปทำน้ำพริกเผา
เอาเอาตัวพริกไป
ทำน้ำพริกเผา
อ่า
มาเป็นน้ำพริกเผาสูตรของวัด ก็คือใส่ปลาใส่กุ้ง
เอา อ่าเป็นนี่เป็นน้ำพริกเผา
เป็นน้ำพริกเผากุ้ง
ให้แม่ให้แม่ไม่ให้แม่ว่าให้แม่ว่านหลวงพี่ผสมเอง
มาทำเองก็คือเราเอาพริกเนี่ยเคี่ยวเอาน้ำมันมันแต่เนื้อพริกเนี่ยมันเหลือ
ครับ อ่าครับ ครับ
เราเสียดายเนื้อพริก เราก็เลยเอาเนื้อพริกเนี่ยมาทำน้ำพริกเผาใส่ลงใส่มะขามปรุงรส
ครับ อ่า ครับ ครับ
มันก็เลยได้เป็นสามรสครับ
อันนั้นกระปุกเท่าไหร่
กระปุกละเก้าสิบเก้าบาท
กระปุกละเก้าสิบเก้าบาทอ่าแล้วถ้าเป็นอ่ายาหอม
อ่าครับ ยาหม่องยาหม่องนี้ก็ยาหม่องนี้กระปุกใหญ่นี่ก็คือกระปุกละร้อย
ครับ
แล้วจะเป็นกระปุกเล็กเนี่ยจะเป็นสามกระปุกร้อย
ครับผม นี่ นี่นะครับ
เนี่ยครับนี่เป็นกระปุกเล็ก
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ที่ทางวัดทำขึ้นมาเอง
ใช่ครับ
อ่าจากนั้น
เรา
น้ำมันเขียวเสร็จแล้วมีน้ำมันเหลือง
ครับน้ำมันเหลืองเนี่ยน้ำมันเหลืองเนี่ยเราเกิดจากว่าเราเอาฟ้าทลายโจร ว่านม้าเถาเอ็นอ่อน
ครับ ครับ
เอามาผสมใส่
ครับ
เมื่อเราผสมใส่ขึ้นมามันจะมีสามตัวนี้
ครับ
ที่เรามองเห็นก็คืออันนี้คือว่านม้า
ครับ
ว่านม้าเอาไว้ชูกำลัง
ครับ
ฟ้าทลายโจร
ครับ
แล้วก็เถาเอ็นอ่อน
ครับ
เอามาเคี่ยวน้ำมันมะพร้าว
ครับ ครับ
แล้วก็มาทำน้ำมันเหลือง
ครับครับ
เป็นอีกสูตรหนึ่ง
ครับ จากนั้นแล้วก็มีอาอาสบู่
สบู่ครับสบู่นี่เป็นสบู่งาครับ เป็น
สบู่อ่ะเอาน้ำอาพูดถึงน้ำมันงาก่อน
น้ำมันงาเนี่ยน้ำมันงาเนี่ยครับเราขีบ
ใครใครมาสกัด
เราสกัดเองครับ
ครับ
เกิดจากว่าคนที่เขามีอาการของเป็นโรคต่างๆเช่นตัวอย่างมะเร็งหรือเป็นเกี่ยวกับพวกไขข้อไม่ดี
ครับ อ่า ครับ
ตัวน้ำมันงาตัวนี้ช่วยได้เยอะ
ครับ
เพราะเราหีบเองแล้วเราก็ทานอยู่
อ่า
มันมีสารเซรามีนอยู่ในในตัวของมันที่เราเห็นดำๆเนี่ยมันมีสารเซรามีนอยู่
ครับ
แล้วเรามาทานมันเนี่ย
อันนี้กระบอกกระปุกขวดเท่าไหร่
สองร้อย
ขวดสองร้อยถ้าขวดใหญ่
โล โลหนึ่งโลหนึ่งได้แค่สองขวด
ครับ อ่าขวดใหญ่ขวดเท่าไหร่
อันนี้เป็นน้ำคาวตอง
อ่า
อันนี้เป็นสูตรของสูตรของที่เขาหมักกันเป็นคาวตองกินแล้วจี๊ดจ๊าด
อ่า อ่า
ล้างคอแก้อักเสบทั้งตัวครับ
ครับผมโอเค จากนั้นเป็นสบู่อะไรครับคุณพี่
สบู่นี่เป็นสบู่งา สบู่นี่คือคือจากโรงงานนะครับที่เขาทำส่งออกออสเตรเลีย
อ่า
เสร็จแล้วเนี่ย เขาให้เรามาจำหน่ายเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟวัด
อ๋อเขาถวายมาเพื่อจำหน่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟวัด
ใช่
ก้อนละเท่าไหร่คุณพี่
สามสิบบาท
ก้อนละสามสิบบาทนะครับทางวัดคือทางเจ้าของโรงงานเนี่ยเขาเขาถวายสบู่มา
ใช่
ให้ทางวัดมาจัดจำหน่ายเพื่อใช้ในกิจกรรมของวัด
ใช่ค่ะ
หลวงพี่ไอ้นั่นไอ้ตังจากรายได้จากตรงนี้ พอจ่ายค่าน้ำค่าไฟไหม
เพราะ เหลือครับ
ฮะ
เหลือ
นี่นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของวัดนะครับ
ค่ะ ใช่ครับเพราะว่าเรารอกิจนิมนต์รอโยมมาทำบุญเยอะๆเราก็เลยขายผลิตภัณฑ์พวกนี้เพราะพวกทุกบ้านน่ะต้องมีคนใช้อยู่แล้วล่ะ
อ่า ครับ
เพราะว่าพี่ต้องเข้าใจว่าน้ำมันเขียวน้ำมันเหลืองยามุงยาหม่อง ไม่มีบ้านไหนไม่มี
ครับ
ลองมาใช้ของวัดดู
อันอันอันนี้ก็เก็บได้เป็นปีเหมือนกันหลายปี
นะครับเป็นปีครับ
นี่นะครับก็คือทางวัดนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าซื้อไปเป็นของชำร่วยงานศพก็อีกงานงานมงคลต่างๆเนี่ยอีกราคาหนึ่ง
ก็ได้ ได้ครับได้ครับเพราะว่าเราก็จะอ่าคุณจะเอาแบบไหนจะให้เราปลูกหรือแปะ
ครับ ครับ
อะไรเพิ่มเติมก็แจ้งให้ล่วงหน้าสักสองวัน
นี่ นี่นะครับเป็นการนำใช้นำผลิตภัณฑ์ของวัดมาทำให้เกิดประโยชน์
ใช่ครับ
นี่นะครับพอค่าน้ำค่าไฟนะครับแล้วก็ทางวัดมีโครงการติดโซลาร์เซลล์ก็ยิ่งดีใหญ่เดี๋ยววันนี้ผมจะมานวดกับหลวงพี่อำพลเหมือนเดิมนะครับ
ครับ ครับ
กราบนมัสการครับหลวงพี่
อ้าวเจริญพร
ตอนนี้มีคนอผลิตอ่ามีคนมานวดเยอะไหมครับพี่
ก็เรื่อยๆนะพี่มามีทุกวันแหละครับวันละสิบกว่าคน
วันหนึ่งมีมาสิบกว่าคนสิบกว่าคน
ใช่
ไกลสุดขนาดไหนครับ
ไกลสุดเลยเหรอไกลสุดก็มีอุบล
อุบล
ครับ
นั่งรถไฟมาเหรอ
นั่งเอารถขับมาเอง
เขาเขาดูคลิป
ดูคลิปจากพี่ไตรเทพแล้วเขาก็โทรมาปรึกษาว่าเขาเป็นแบบเนี้ยเขาแก้มาตั้งนานแล้วไม่หายหรือมันดึงมากอยู่ แต่เขามาเจอเราเนี่ยเขาว่าเราเอาอยู่
อ่า นี่นะครับคลิปของผมเรื่องนวดเนี่ยนะครับคนดูแค่หลักร้อยนะครับ แต่จริงๆแล้วคนที่จะหายเขาก็มาเอง
ใช่ครับ
เขาเขาพอเขาดูแล้วเขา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 เชื่อว่าต้องมาต้องแก้ได้
ใช่ครับเพราะว่าการที่เราทำอ่ะเราทำเราทำด้วยความจริงใจ
ครับ
บางคนเนี่ยเราทำเนี่ย เราทำแบบไม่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 แบบว่าเราไม่ ไม่เลี้ยงไข้อ่ะ
ครับ
เราถามว่าเขาจะรับได้ขนาดไหน
ครับ
ขนาดไหนอะไรแบบนี้ตึงขนาดไหนเราเห็นเราก็ต้องพยายามที่อยากจะเอาออก
ครับ ครับ
ถ้าเขาอยู่ไกลๆเราก็เคสได้ก็เอาออกเลย
ครับ
มันมันก็เลยมีผลในการแก้ได้ดีขึ้น
อาการหนักที่สุดมาขนาดไหนครับพี่
หนักสุดแล้วก็เดี้ยง
เฮียเฮียอะไรที่ไปส่องพระกับผมนี่เดินได้ปกติแล้ว
วิ่งได้ด้วยเลย
เฮ้ย
วิ่งเลย
ทำจริงครับ
จริง
วันนั้นผมละไปตรวจพระกับอาจารย์บอยผมก็บอกว่าไอ้เรื่องพระไม่ต้องสนใจละไปสนใจเรื่องสุขภาพก่อน
ใช่เพราะว่าขาเขาติดขาเขาติดแล้วมันเดินก้าวไม่ออก
เขาเป็นโรคเหมือนพาร์กินสัน
ใช่ครับ
และระยะต้นๆคือใครที่เป็นสั่นสั่นสั่นที่ควบคุมได้ได้ต้นๆเนี่ยครับให้รีบมา
คือคือเขาเป็นเนี่ยมันมันมันก้ำกึ่งมันลงแขนส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งลงขา
ครับ ครับ
คือคาร์กินสันเนี่ยถ้ามันลงขาเนี่ยมันจะไม่มีแรง
ครับ
แต่ถ้าลงแขนมันจะสั่น
อ่า ก็อันนี้อันนี้นั้นหายแล้ว
ครับ เฮียหายเลยครับเพราะว่ายังมีการบันทึกวิดีโอตอนที่เขามานวด
ครับ
แล้วลองวิ่งดู
ครับ
เขาก็วิ่ง
เดี๋ยวผมมีโอกาสเจอเฮียอยู่แถวเขาอยู่แถวมีนบุรีนะให้เขาให้เอาพระให้หลวงพี่เยอะไหมครับ
ครับ ห้าสิบองค์
ห้าสิบองค์ <laughs> นี่นะครับหลวงพี่ครับเวลามานวดพระนวดคนเนี่ยเขาเขาถวายพระมาเยอะไหม
ก็แล้วแต่บางคนก็ให้องค์หนึ่งสององค์สามองค์บางทีเขาเห็นเราชอบพระเขาก็ให้ปัจจัยด้วยให้พระด้วย
ถวายปัจจัยเพราะว่าช่วยเพราะว่าเขาไปรักษาที่อื่นแล้วมันหมดทางลำบาก
ด้วย ใช่ครับเขามาเจอกับเราเขาก็เลยรู้สึกว่าโอเค
เอ้ย
เยี่ยม
ยังก็มีพระที่วัดองค์คนหนึ่งก็เหมือนกันที่ เกือบเดินไม่ได้หลวงพี่องค์เล็กๆอ่ะ
ที่
ที่ป่วยอ่ะ
ก็ป่วยก็มันเราปีไปทุไปนวดทั่วครับเพราะเราไปที่ไหนเราก็ได้นวดเช่นล่าสุดเนี่ยพระผู้ใหญ่จากวัด ชนะสงครามมานวด
ครับ
มาดับเทียนชัยให้ที่วัด
อ่า
เราเห็นท่านใส่ตัวรัด เราก็บอกเห็นนิมนต์ถวายนวด
ครับ
สักห้านาทีท่านบอกว่าจะรีบกลับ
ครับ
มีงาน
อ่า
ผลสุดท้ายอยู่ชั่วโมงครึ่ง
คือ อะไรนะ ขี่ลอดตาช้างห่างลอดตาเลน
ใช่ครับ
หรือว่าใกล้เกลือกินด่าง
ใช่ครับ
ทุกมีของดีใกล้ตัวแล้วไม่ยอมมา
ไม่รู้เขาไม่รู้เขาบอกว่าเอ้ยไม่ไม่รู้ว่าที่วัดเนี่ยมีนวด
ครับ
มีแก้เส้นเขาก็ถามว่าทำไมโอ้โหเอาเราอยู่แล้วก็เจอพระมหาด็อกเตอร์
ครับ
เขาก็มานวดก็เป็นหลานของท่าน
ครับ
ก็มานวดท่านก็บอกว่าเฮ้ยดีเลยไปปิดหายเลย
นี่นะครับก็ คือถ้าที่นี่ไม่มีแล้วแต่ทำบุญหรือไม่ทำบุญเลยก็ได้หรือถ้าใครอยากจะทำบุญก็อาซื้อไอ้ผลิตภัณฑ์
ของวัด
ของไอ้พวกยายายานวดที่เป็นยาหม่องน้ำยาหม่องเรือไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วยทางวัดแล้วทางหนึ่งนะครับ
ได้ ใช่ครับ
นี่ครับเดี๋ยววันนี้
เพราะว่าเราได้เป็นค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
ปุ่นปุ่นปุ่น
เดี๋ยวก่อนครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหลวงพ่อจะมาสั่งงานอะไรนิดนึง
หาเจ้าของผ้าป่า มาอย่างน้อยสิบใบก่อนเขาจะเอาร้อยใบ ก็ถึงถึงเสาร์ทีปีนี้
วันนี้เราวันนี้เราได้เด็กวัดเป็นช่วยช่างภาพเอ่อตากล้องสมัครเล่นนะครับยังไงก่อนหลวงพี่
นะครับนอนหงายครับโกยโกยท้องก่อนครับ
ตอนไหนก่อน ไม่ยังไม่อืดนะครับเพิ่งวันเดียวนะครับ
ครับ
หลวงพี่โกยท้องนี้ มันช่วยอะไรได้ครับ
ก็ในระบบลำไส้ระบบท้องคลายอาการอักเสบในท้องแบบเนี้ยมันจะช่วยเหมือนกับตอนนี้เราดันแบบเนี้ย มันกับเราใช้เครื่องเนี่ยมันถึงกว่า ครับโกยท้องเนี่ยมันดีสำหรับเส้นทุกส่วนมันรองมาจากสมอง จะคุมได้เยอะกว่า
หลวงพี่อาการชากลางคืนมันเกิดจากอะไร
ชากลางคืนเนี่ยครับก็คือเกิดเส้นที่มันไปกดทับอยู่
นอนผิดท่า
ใช่ครับ กับที่นอนแข็งครับมันจะไปกดทับถ้าที่นอนนิ่มจะไม่กดทับ หรือเอาแขนเอาคอเอา
หลวงพี่มีมีใครมาฝึกมาฝึกนวดไปไปบ้างไหม
ก็มีครับก็มีจากที่วัดอื่นต่างๆเข้ามา เข้ามา
เขาเขามาฝึกเอาวิชาหรือฝึก
ฝึกไปใช้ที่วัดครับ
ฝึกไปใช้ที่วัด
ใช่ครับ
อุปกรณ์นวดในตัวเท่าไหร่ครับพี่
ตอนนี้คืออุปกรณ์เนี่ยเขาผมมาให้เขาเอาไอ้ตัวเล็กก่อนใช้ตัวเล็กไม่ได้ตัวนี้
ครับ
เพราะว่าบางคนเนี่ยต้องไปลองดูว่าเขาจะเอาหรือเปล่า
อ่าแล้วหมายถึงว่าอุปกรณ์อันเท่าไหร่ยังไง
อ่าจริงๆเมื่อก่อนผมมาขายไปอยู่ที่ตัวหนึ่งอ่ะสี่พันห้า ครับตอนนี้มาเราก็ลดราคาหยวนๆให้
ตัวเล็กเหลือเท่าไหร่
ตัวเล็กก็ไอตัวเล็กก็ประมาณแปดร้อยครับ
แปดร้อยบาท
ใช่ครับ
อันนี้นะครับเวลานวดแล้วจะทำให้คน เบาแรง
ครับ
ถ้าคนที่นวดแผนไทยเป็นนี่ก็เจ๋งเลย
ใช่ครับมันจะคุยได้เยอะขึ้นกว่า
ถ้าคนที่มี เรียนฝึกเรานวดแผนไทยมาไม่ต้องเยอะนะ
ครับ
พอเป็นว่าจุดไหนจุดไหนก็โอเค
ครับ
หลวงพี่คนมานวดเยอะหลวงพี่เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
เมื่อยไหม
เมื่อย
เมื่อย
ก็ให้พระอุ่นเหยียบช่วยครับเหยียบให้ ครับ
นี่นะครับมันจะมันจะเข้าหมายถึงว่ามันจะ เปรียบเทียบระหว่างนวดแผนโบราณตามร้านนวดทั่วไปกับที่ อันนั้นเหมือนกินโอโอเลี้ยงนะครับแต่ถ้ามานวดแบบนี้เหมือนกินกาแฟสด
ครับใช่ ครับนอนคว่ำครับ
ฟังนะครับ
ครับ
พี่ตรงนี้แก้เหรอ
ไอ้ตรงนี้พวกเส้นนะครับเส้นหลัง แล้วมันมันสะท้อนเข้าปอด
ไอ้ที่ไอเนี่ยนะ
ใช่ครับมันสะท้อนเข้าปอด ครับพี่นอนหงายครับ นอนหงายครับเดี๋ยวผมจะดัดท่าเป็นเลขสี่ เอาให้ขาให้
ไอ้ กัดขาเป็นเลขสี่นอนเอ็นอันนี้ช่วยอะไรครับพี่
อันนี้เส้นขาการตึงการอะไรลงถึงขา
หลวงพี่ถ้าคนอย่างผมเนี่ยถ้าปกติก็ควรมานวดไว้นิดหน่อย
ใช่ครับ
คนที่ ที่ผ่านมาผ่านไปผ่านมาเอ้ย เจ็บ คนคนที่ผ่านมาผ่านไปนะครับก็มานวดไว้ สักปีละครั้งหรือสองครั้ง
ครับศูนย์เก้าสี่เก้าห้าเก้าห้าศูนย์เก้าเก้า
เดี๋ยวผมลงเบอร์ให้หลวงพี่ นะต้องไปทางหนึ่ง
ครับ
หลวงพี่เดี๋ยวแว่นเดี๋ยวแว่นหักไปไหนลำบาก
ครับ ครับขยับไหมครับ
ไอ้ตรงนี้ก็แก้แก้ตึงเหรอ
ได้ครับตรงนี้ตึงนี้ออกเลยครับ พวกวงสลักวงสลักเทปหลุดหมดแล้วครับ
อ่า
กับกับโยมเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
เขาบอกว่าเขาจะไปดูว่าหลังสุด เราจะแบบนี้ออกกว่า
เนี่ยแค่นี้นะ
เอาไม่ใช่พี่ลองลุกขึ้นว่ามันเบาขึ้นไหมพี่ลอง
เบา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 
ครับมันจะเบาเพราะมันดึงเส้นตรงเนี้ยกล้ามเส้นเนี่ยมันจะหลุดออก
ครับ
เส้นกล้ามมันจะหลุดออก
ครับ
มันก็เลยจะส่งผล
อันนี้นิ้วพี่จะทำอะไรต่อ
อ๋อดันยันครับ อืม
ครับแล้วอีกข้างหนึ่ง
ครับ ครับได้ครับ
อีกข้างหนึ่งพี่ต้องทำยังไง
โอเคครับได้ครับ
นะครับ ก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับ
ครับ
ประมาณไม่ถึงสิบนาทีดีนะครับถ้าไม่คุยเยอะแยะนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับเดี๋ยว
หลวงพี่คนมานวดสูงสุดวันเท่าไหร่
ดึง ก็ยี่สิบกว่าคนสามสิบคนก็มีมาเป็นบางครั้ง วันมีงานมีอะไรแบบเนี้ยครับ
แล้วไอ้ไอ้ดึงคอนี่คนคนเขายังกลัวไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราดึงช่วยได้เยอะ
ครับ
เพราะว่าต้องเป็นคนที่เขาไหลติดมาอะไรแบบเนี้ย อย่างเงี้ยดังไหมครับ
ครับ
อ่า ครับขึ้นครับนั่งครับ
นี่นะครับ นวดบรรเทาทุกอาการนะครับ
ครับ
ขับรถมานวดเองนะครับดีกว่าให้คนอื่นพามา
ใช่ครับ
อ่าหลวงพี่อ่ะคนที่ใช้เอายาหม่องมาก่อน เอายาหม่องกับน้ำมันนี่มันต่างกันตรงไหน
เอ่อยาหม่อง
เดี๋ยวก่อนอ่ะยาเมายาเขียวก่อน
ยาหม่อง ไอ้ยาหม่องเนี่ยไอ้ยาเขียวเนี่ยมันจะเป็นสูตรเย็น ยาหม่องเป็นสูตรร้อน
อ่าเราควรทาอะไร
ข้างบนเนี่ยต้องทาเย็น
เดี๋ยวก่อนสมมติว่าผมผมปวดขา
ครับ
ต้องทายาหม่อง
ทายาหม่องถ้าแต่ถ้าปวดแขนไหล่แบบเนี้ยหัว
แต่ อ่า
เป็นน้ำมันเขียวดีกว่า
เพราะอะไร
เพราะมันจะช่วยมันเย็น
อ๋อ
มันจะมันเย็น
อ๋อนี่เป็นสูตรเย็น
สูตรเย็นครับแบบเนี้ย
อันนี้ใช้ทาหัวได้นะครับ
ใช่ครับคือถ้าเราแบบมึนหัวตึงหัวแบบเนี้ยมีอาการแบบนี้พี่จะออกงานแบบเนี้ยแล้วพี่บอกว่าไม่มี
ตึงหัว
ไม่มีน้ำแข็ง
อ่า
เอาเนี่ยใส่ใส่ใส่แล้วลูบไว้ก่อน มันก็จะช่วยความเย็นลงไป
ครับ
ได้เยอะครับ
นี่นะครับหลอกใช้พระนะครับ
ครับ
<laughs> นี่นะครับ
แต่นี่มาถ้าเรายาหม่องเนี่ยยาหม่องเนี่ยมันจะเป็นเป็นปาล์มเป็นพวกอะไรมันจะใช้งานได้ดีกว่า
หมายถึงไม่ยาหม่องมันเข้มเข้มข้นกว่าหรือพี่
มันร้อนครับยาหม่องมันจะส่วนพวกขาขาหนานั่งน่องอะไรแบบเนี้ยพวกนี้มันจะต้องใช้ยาหม่อง
เดี๋ยวก่อนถ้าถ้ายาหม่องก็ นวดน่องนี้เหรอ
ใช่ครับเราก็ใส่ เหมือนกับว่าอาการแบบเนี้ยตรงเนี้ยมันร้อนมันไม่ตรงนี้มันหนา
อ่า
หนังมันหนาความเย็นมันจะไม่ถึง
อ๋อ
มันหนา
ที่เขาที่เขาใช้ข้างล่างนี่เพราะว่าหนังมันหนา
ใช่ แล้วหนังมันหนาเรากดยาก
ครับ
สมมติเราชาตรงนี้ เราดูกล้ามเนื้อที่วิ่งมามาสุดกล้ามเนื้อตรงนี้
ครับ
มันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยส่วนใหญ่มันชาที่น่องดิตะคริวขึ้น
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะคือเราจะชาฝ่าเท้า
ครับ
มันจะเกิดจากเส้นนี้
ก็นี้เบื้องต้นนะครับไว้ดูดูไว้ ไว้รักษาตัวเองที่บ้านนะครับ
ครับเนี่ยครับ
คือพ่อบ้านแม่บ้านพี่น้องลูกกับพ่ออะไรเงี้ยก็มาเรียนรู้ไว้นะครับสิ่งเหล่านี้ดีกับทุกคน
ครับเพราะว่าเพราะว่าการที่พี่บวมเนี่ยมันจะเกิดจากตับเราอะ
ทำงานหนัก
ทำงานหนัก แล้ว
ต้องลดอาหารต้องลดยานะครับลดยาที่กิน
ลดยา ใช่ครับ
แล้วก็จะหาย
ครับ
แล้วก็กินกินอาหารตามตามหมอสั่งอากินอาหารให้ดูหน่อย
คือเรื่องมันหยุดก่อน
เรื่องมันอยู่ก่อน
หยุดเลยต้องพี่ต้องหยุด
ไขมันสำปะหลังมันเทศกินได้นะครับ
แต่นั้น
ไม่เกี่ยวกับเรื่องไขมัน
ไขมัน
<laughs> นี่นะครับ
<laughs> อ่ะ
ก็มานี่มาที่หลวงพี่นี่สบายใจนะครับ ไม่ต้องเอาตังมาครับเอามานวดให้หายกลับไปหาทำมาหากินให้ก่อนคุณหลวงพี่มีใครตำหนิไหมหลังจากนวดต่อไปมีมีเสียงแบบ
ครับ ได้ครับ
เสียงโอ้ยหลวงพี่ไม่ใช่กิจของสงฆ์มีไหม
ไม่ไม่มีใครส่วนใหญ่คนที่มาเนี่ยมันหนักเขาไปแก้ที่อื่นแล้วไม่หายแล้วเขามาแก้กับเราอ่ะคือหนึ่งได้ความรู้จากเรา
อ่า อ่า
ที่เราอธิบายการเป็น
ครับ
สองเราแก้ทุกอย่างแต่เรื่องที่บอกไม่กิจของสงฆ์ไม่อะไรแล้วคุณบอกไม่ได้เป็นกิจของสงฆ์แต่คุณก็ไม่ต้องมาทำก็ได้แต่คนน่ะแต่คุณมาทำทุกคนอ่ะ
ครับ ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์หลวงพี่ก็ไม่ต้องทำให้เขาแหละแล้วกันแต่ถ้าใครว่ามองว่าเป็นการสงเคราะห์กันมาได้
ใช่ครับ
เนี่ยนะครับก็กลับมาก็มาหาหลวงพี่อำพลได้นะครับ
ครับ
แล้วก็หายกลับไปไม่ได้คือเดินคล่องกินใช้จ่ายคล่องกลับไปนะครับ
ครับ
ถ้าจะให้หายขาดต้องมาบ่อยๆ
วันนี้ วันนี้ก็มาจากนครสวรรค์ตาคี
นี่คนนี้มาจากมานวดเหรอ
มานวดครับ
นี่นะครับ
เป็นไง
มาจากนครสวรรค์ตากี
ครับ
นั่งรถไฟมาหรือนั่งอะไรมา
ขับรถมาเอาเอานวดขับรถมา
ฮะ อันนี้นี่นี่ใช่ถ่ายพี่ถ่ายถ่ายไปนู้นหน่อยดิ
ถ่ายนะครับโดน
นี่นี่ถ่ายน้องคนหน่อยนี่นี่
โอนก่อน
มาจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนไข้มาครับ
น่าเดินมาละ
เอาเอาคนไข้มาด้วย
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับครับพี่ถ่ายมานี่แหละ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมดูอีกคลิปหนึ่ง
นี่ สาธุ
ก็ครับกราบนมัสการขอบคุณครับหลวงพี่ครับผม
อาเจริญพรญาติโยมสาธุ เป็นไงบ้างครับฝุ่นถ่ายไปไหนนึงเก็บรายละเอียดนิดนึงโอเค ไปไปปุ๊บ